แท็กซี่มีความสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว แล้วก็สังคมของประเทศอย่างมาก เราควรจะต้องมาส่งเสริม เราควรจะต้องมาสร้างทักษะ ให้กับคนขับแท็กซี่ได้ทำหน้าที่ที่ดีขึ้น มีประโยชน์ขึ้น สังคมเรานั้นต้องการแท็กซี่ที่ดี สังคมเรานั้นต้องการแท็กซี่ที่มีคุณภาพนะครับ เพื่อการก้าวไปสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ เรื่องแท็กซี่ในเมืองไทยนั้นเราคงจะต้องมาพูดถึงที่กรุงเทพ เราจะเห็นนะครับว่านักท่องเที่ยวนั้นไม่มีรถหรือไม่ค่อยเช่ารถครับ ส่วนใหญ่เขาจะนั่งแท็กซี่สะดวกกว่า เพราะว่าเมืองไทยของเรานั้นไม่ว่าจะเป็นแผนที่ ไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกทาง ไม่ค่อยมีภาษาสากลแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาไทย แท็กซี่ของกรุงเทพนั้นถ้ามาว่ากันคนที่มาขออนุญาตออกแท็กซี่ มีจำนวนประมาณ หกหมื่นหกพัน ราย แต่ปรากฏว่าคนที่จดทะเบียนเป็นแท็กซี่นั้นมีถึง หนึ่งแสนสองพัน ราย ก็กลายเป็นว่าคนขับแท็กซี่นั้นไม่มีใบอนุญาตครับ มันก็มีปัญหา ขึ้นมาว่า แท็กซี่ไม่รับผู้โดยสาร พูดจาไม่สุภาพ หรือแท็กซี่นั้นโกง เอาเปรียบผู้โดยสาร ในช่วงปีที่แล้วพบว่ามีผู้ร้องเรียนทั้งหมดจากสายด่วนนะครับ คือ สามหมื่นสามพัน รายครับ แล้วก็สาเหตุก็คือไม่รับผู้โดยสารประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ราย กริยามารยาทไม่สุภาพนั้นก็ประมาณ สี่พันสองร้อย ราย แล้วก็ส่งไม่ถึงที่ประมาณ สามพัน ราย หรือประเภทขับแล้วหวาดเสียวประมาณ สองพันสองร้อย รายครับ นั่นก็คือสิ่งที่ถือว่าเป็นปัญหาของแท็กซี่ ถ้าเราไม่มายกเครื่อง นะครับ แท็กซี่ไทย ถ้ายังปล่อยปละละเลยไป อันนั้นจะส่งผลกระทบถึงภาพพจน์ ของประเทศไทย การที่เราวันนี้มาพูดคุยกันเรื่องของแท็กซี่ ก่อนที่ประเทศไทยนั้นจะเข้าไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าคิด ที่สำคัญครับ วันนี้คนที่จะเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับสังคมไทยนั้นคือแท็กซี่ครับ วันนี้ทุกคนเข้ามาในประเทศเรา คนที่เขาจะสัมผัส คบค้าใช้สอยคนแรกเลยครับ คือแท็กซี่ ผมคิดว่ารัฐบาลหรือสังคมนั้น ควรจะต้องมาคิดว่าจะให้การศึกษาให้การอบรม หรือให้การส่งเสริมในเชิงของความคิด ความสามารถหรือความเข้าใจในวัฒนธรรม รัฐบาลควรจะต้องสร้างงบประมาณขึ้นมาเพื่อฝึกอบรม ให้คุณแท็กซี่ทั้งหลายแหล่ที่เรามีกันทั้งทั่วประเทศนั้น สามารถเป็นตัวแทน สามารถเป็นทูตแห่งการคิด การเป็นคนไทยผ่านคนขับแท็กซี่ทั้งหมดครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ